น่ะเตี้ยง
เอาละครับ ฝนตกซึกๆ ก็มาแล้วนะครับ มาตั้งแต่วาละ
มาฝนไม่ใช่ตก เอาละเด้อ
วันนี้คิดว่าจะมาหว่านปุ๋ย ได้มาเจอสักคนงานนะครับ
เอา เขาลากแตก
มาลาก
ผมเป็นพม่าครับ
เป็นพม่าก็ว่าเป็นหยังครับ
พม่าครับ
ตายกับแต่
เมวดีมาครับ
ตายกับมีนี่คนเดียวนั้นยางหมด
คนเดียวครับ
เอาเข้าไปบ่ะ เอาให้มันโรยย่อยๆ นะ
มันก็บอกว่าครับ
ว่าไปตัวไปห้อมตัวไป ปะต้องไปฟังปู่วีคุยม่วนแง่วอะ นะครับ ก็ฝนวันนี้คงจะวะนะครับ แต่งกิ่งก็
ตายแต่ก็มีสาม